อย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ล ตัดใจ
ขอบคุณครับ
เออแล้วก็มาออมอยู่ข้างตรง จะไม่ยอมเสียตังค์ไง ได้เอาเสียไม่เอา
คนที่ติ๊งให้คุณแม่นะครับผม
เหลือคุณปัญญากรุ๊ปไลท์แอนด์ซาวน์นะครับเปิดเพลงไปพลางๆก่อนนะครับรอวงพิพาทนะครับกลับมาจากวิหาร เสร็จสับแล้วเราจะเริ่มโหมโรงกันเลยนะครับ ฟังเพลงไปพลางๆก่อนครับ ขอเวลาอีกสักครู่เดียวนะครับเพราะตอนนี้ นะครับการขนย้ายแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลแล้วก็รถติดด้วยนะครับเพราะว่าการคมนาคมของเราค่อนข้างจะติดขัดสักนิดหนึ่งหนาแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะกระชับวงล้อมให้นะครับสักครู่เดียวครับ
กระชับวงล้อมเพราะมันเลงเหรอ กระชับวงล้อมเพราะมันเลง
วงล้อมพร้อมเลย
แล้วมีก็พูดข่าวอะไรวะตอนละหน้าลงวาเลย ตอนละหน้าลงวาพูดอะไรนะ รวมวง เสริมอะไรอะเสริม
ไม่รู้ไปเรื่อย
เสริมคุณค่าเสริม
ผู้นำเสียงอะไร
มันก็พูดไปเรื่อยแหละเรื่อยได้
ไม่เคยคิดกับคณะ
แม่ได้แล้วของเขาติ้งมาเพียบเลย เป็น10รายการเลย
ดูดิ
เสริมคุณค่าศิลปะไทยอ่ะ ของคณะตัวเอง
2ได้10ถ้วย
ตามให้คุณทองไหมเอง
ยังไม่ครบ พูดไป
ตามที่คุณโฟนอ่ะ
นี่เธอเยี่ยวไปนี่ไปเยี่ยวข้าง
ไม่เป็นไร ไปเยี่ยวล้อรถก่อน
อย่าไปเยี่ยวข้างรถไปรถ
อะไรนะเดี๋ยวก่อน
ล้อรถใคร
เราก็ต้องเข้าใจทางคณะเจ้าภาพนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปว่าเขานะครับ คืองานนี้ คืองานนี้เป็นงานที่เจ้าภาพเขา
โบราณมาก
เขาตั้งใจที่จะหาลิเกมาแบบนี้แล้วก็ เขาได้แจ้งก่อนแล้วนะครับแต่บางท่านก็อาจจะต้องเข้าทำความเข้าใจให้ตรงนั้นว่า เป็นการขายเก้าอี้นะครับแล้วเขาก็ขายในราคาที่ไม่สูง นะครับผม เราต้องเข้าใจทางคณะเจ้าภาพนะครับ
ไวมากนะคะ
นั่งแก๊ปไป
นั่งรถมอไซค์ไป
เลย
จริง
ใครพาไป
มอไซค์จริง Shopee เขาก็ส่งของมาดิ
ส่งของแล้วติดไปเลย กลับไปเลย ไอ้ Shopee เอาไปเลย
แต่พี่ป้าย
ขายพวงมาลัยใจให้แก
ตามเลขได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปกระจาย
ใครจะโอนให้คุณแม่ ตามเลขเลยคุณแม่ถ่ายให้ดูนะครับ
นั่งรถผมไปด้วยอ่ะ
ไม่เชื่อดิรถผมทะเบียนนี้
แม่ตุ้นนั่งรถผม เฮ้ยผู้หญิง ผู้หญิงด้วยผู้หญิงคนขับอ่ะ
บางทีมันก็
มาส่งข้าว
ใช่
เจอโบนัสเลยไง
แล้วเขาเหมือนเขาจะถ่ายรูปด้วย เออจังหวะ ขอให้เขาพา
อะไรหลายอย่างครับ ก็ ทำเต็มที่ที่สุด
น้ำท่วมมั้งเขาจะยกเลิกอ่ะ ก็ไว้นั่นแหละมั้งคิดว่านะเขายกเลิกก่อน ก็เลยมาได้บารมีโชว์ นี่หนูทามาหลายงานแล้วค่ะเพิ่งจะมาทักเนี่ย แล้วต้องมีอะไรในใจกันหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปตั้งให้เด็ก นั่งเฝ้านะคะ แล้วก็พอเกี้ยวเสร็จแล้วก็พอนะคะ เดี๋ยวเพื่อมีเจ้าภาพโทรเข้ามา จอน เดี๋ยวแม่จะเอา ไอ้เสาไปตั้งแล้วมันก็ไลฟ์ให้เขาดูหน่อย
ช่วงนี้นะครับวงปี่พาทย์นะครับ
ตอนแรกอะ่ะ โอเค
ที่ปารภไทยบรรเลงก็ นะครับ ได้กลับมาสู่พื้นเวทีของเราแล้ว เอาละครับวันนี้
โอเคนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราจะทดเวลาให้นะครับรับรองว่าทำการแสดงจนจบในท้องเรื่องอย่างแน่นอนครับ
แม่เนี่ยทำตามใจทุกอย่างเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าและเสียเวลา ทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพอดีมีเจ้าภาพ ส่ง
พร้อมด้วยเจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทย
แอปเขียวมา โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
ครบยัง ติ้งครบยัง